สวัสดีครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเล่นแบบโซโล่นะฮะโซโล่ที่ว่านี้ก็คือไม่มีเพื่อนเล่นนะครับผมหรือเพื่อนอาจจะยังไม่ว่างตอนนี้นะแล้วก็ในเมื่อณเวลานั้นเนี่ยเราก็อยากจะเอาบอสที่มันเป็นระดับอ่าที่มันยากๆตึงๆหน่อยเนี่ยแต่ ทำไงว่าเราก็มีโปเกมอนแค่ตัวเดียวเงี้ยมันก็รับมือไม่ไหวเนาะบวกกับตัวเราอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็น อ่าที่ชื่นชอบของ monster นะครับผมเพราะว่าเวลามอนมันโจมตีน่ะมันจะเล็งที่เราเป็นหลักนะฮะทีนี้อ่ามอนที่ผมจะพามาลองวันนี้ครับผมนะก็คือมอนที่ชื่อว่าพาลาดินนะครับเอ้พาราเดียสนะครับผมนะซึ่งผมก็ยังไม่เคยจับมาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะซึ่งบอสตัวนี้เนี่ย ยากกว่าบอสตัวอื่นๆตรงที่ว่ามันมีสองตัวครับผมนะฮะพาราเดียสเนี่ยมีสองตัวเพราะงั้นเราใช้หลักสูตรอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าโกงใช้คำว่าเป็น trick ในการเล่นนะครับผมก็คือนำ Pal Box มาตั้งบริเวณบอสนะครับผมนะฮะซึ่งอ่าบริเวณบอสมันเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ปะเราก็หาวิธีตั้ง Pal Box เนี่ยให้มันอยู่ใกล้ๆบริเวณสู้กับบอสนะซึ่งผมก็จะตั้งตรงนี้นะครับผมตั้งตุ่มแล้วเราก็สร้างครับผม นะฮะเมื่อเราสร้างเสร็จนะครับผมเราก็จะใช้อ่า monster เนี่ยออกมาทำงานนะครับผมซึ่งเป็น monster เราจะคัดด้วยเลเวลนะฮะก็คืออ่า by level นะฮะ เราเอาลงมาให้หมดครับผมตัวไหนที่ว่าเก่งๆนะฮะเนี่ย เอามาให้หมดเลยครับผมตัวที่ว่าเก่งของเรานะฮะ เนี่ย คือหลักๆคือไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเก่งก็ได้ครับผมเราต้องการจำนวน monster เยอะเพราะว่าเราจะมาเป็นอ่าเป้าล่อครับผมแล้วก็ช่วยโจมตีนั่นเองครับผมมีอยู่สองแบบนะผมทั้งล่อ อ่าใช้คำว่า ล่อเท้าเองครับผมถ้าเป็น ภาษาแบบอ่าวัยรุ่นวัยรุ่นแบบว่าหยาบๆนะแบบนั้นครับผมนะฮะ ก็คือเราจะใช้พวกนี้มาเป็นตัวล่อนะทีนี้หน้าที่ของเราก็คือการอ่ะไปล่อมันมาครับผมในการยิงเปี้ยเข้าที่ตูดมันเนี่ยมันก็มาเนี่ย ครับผมนะฮะมันก็วิ่งมา ครับผมเนี่ยมันก็พุ่งตรงๆมาเลยครับผมเนี่ยเราก็จะมีพลพรรค อ่า monster เนี่ยคอยปกป้องเราครับผมแล้วก็ยิงเพื่อล่อให้มันมาต่อนะฮะตัวเห็นไหมมันมันจะเล็งเราเป็นหลักครับผม นะครับผมเนี่ยเราก็วิ่ง นะฮะ วิ่งเลยครับผมแล้วก็ปล่อยมอนออกมานะครับผมเห็นไหมเราเนี่ยมอนคุณจะเห็นเลือดบอสเนี่ยเลือดบอสก็ลดลงเป็นหวบๆนะฮะ ลดลงเป็นหวบๆเลยนะครับผมเนี่ยเราก็มีมอนระดับบอสอยู่เหมือนกันเต็มทีมเหมือนกันครับผม นะเพราะมันจะสู้กับเราเนี่ยมันก็ต้องตึงมือมาหน่อยแหละ อ่าทีนี้หลักๆเลยเราก็ต้องวิ่งจุกนะครับผมเพราะว่าอ่า monster มันโดนเซตมาให้อ่าเล็งเราเป็นหลักนะครับผมนะทีนี้ทีมผมกำลังเริ่มตายไปเอาที่นึกว่าใครโอ้ย monster ไอ้นี่ bug ผมละ อ้าวผมไม่ชอบเลย มอนมันชอบ bug นะรู้ปะเนี่ยเวลาวิ่งมาชนเราเนี่ยมันจะ มันกำลังจะกลายเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมเนี่ยมันจะติด นี่คือความอ่าชิบหายของมันครับผมเดี๋ยวจะเรียกอ่าเจ็ดดับก้อนกู้ผมขึ้นก่อนนะฮะมันมั่วแล้วผมนะฮะเดี๋ยวก็จะยิงช่วยพวกข้างล่างหน่อยในการยิง missile ลงนะครับผม นะอ่ะ นี่ไม่รู้ใครเป็นใครเลยคราวนี้ นะครับผมเราก็จะเล็งนะว่าตัวไหนใกล้ตายนะครับผมมันอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะไอ้นี่มันธาตุอะไรวะ ดูไม่ออกนะครับผมว่าตัวไหนจะตายก่อนนะ นะแล้วก็ลงครับผมทีนี้ จริงๆจะขี่ม้าขี่อะไรจู๊ก็ได้ครับผมไม่จำเป็นต้องมานั่งขี่มังกรผมก็ได้ อ่ะเอาผมลงม้าไม่ได้อ่ะ เอ้าชิบหายแล้วลงม้าไม่ได้ เอ้าเป็นอะไรของมันวะเนี่ย อ่าผมชอบจริงๆเลยเกมนี้นะฮะ อ่ะน่าจะบั๊กนะครับผมนะผมตอนนี้ผมลงม้าไม่ได้นะ ผมจะลงไปคุม Pal Box เนี่ย อะไรวะเนี่ย เออเอาสิ อ่า ทีนี้ที่ผมต้องคุม Pal Box เพราะว่าอะไร เพราะว่า monster บางส่วนผมจะอ่าเจ๊งไปแล้วนะครับผม ไอ้นี่ก็ชอบมาติด bug ตัวเรานะ <laughs> นะครับผม อ้าว ผมก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะ monster ผมอะ แล้วก็จะทำการจุกไปเรื่อยนะ นี่เล่นให้ดูจริงๆนะครับผม เสียงแป้นเสียงเมาส์ก็แบบว่า มันก็จะเป็นนี้นะฮะ มีมีเสียงเข้ามาหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้เราก็ลองแอบจับมันดูนะ อ่า ติดก็ติดครับผมไม่ติดก็ คือจะจะเหมาสองตัวนะมันคงจะเป็นเรื่องยากนะฮะ เพราะงั้นเราก็ อ่าเดี๋ยวอย่าคิดเยอะครับผมมาจับหนึ่งรอบได้สักตัวหนึ่งก็โอเคละ นะครับผม เนี่ยเราต้องจับตัวที่เลือดโลที่สุดก่อนนะไม่รู้ผมจับถูกป่ะนะ อ่าไอตัวหนึ่งอยู่นู่นใช่ปะ โอเคตอนนั้นกำลังโดนโจมตีครับผม ตัวนี้คือตัวเลือดโลที่เราเห็นนะถูกละ ตัวนี้คือตัวเลือดที่เหลือสองพันนะฮะ จับไปเรื่อยครับผมนะฮะ จับไปเรื่อยจับไปเรื่อยครับผม อ่าทีนี้พอเราจับไม่ได้เราปล่อยให้มันโดน damage สักหน่อยฮะ ที่เราต้องมาเปลี่ยนมอนครับผม เอามอนที่เจ็บออกครับผม เอาตัวอื่นลงมาช่วย โอ้ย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  <laughs> มันจะตายนะเนี่ยแหละผมจะเก็บมอนผมก่อนนะ มอนผมจะตีแรงเกินไป ตัวดำอยู่ไหนอะตัวดำ เอาตัวดำอยู่นี่ โอเค ผมจับเข้าก่อน นะครับผม อ่ะตัวนี้ได้ยัง อ่ะได้หนึ่งตัวครับผมอันนี้เราก็จะโฟกัสได้หนึ่งอีกหนึ่งตัวนะฮะ ก็คือตัวสุดท้ายละ ตัวท้ายที่เราก็จะเรียกมอนเรามาช่วยครับผม ทีนี้พอมันเหลือตัวเดียวเราจะโฟกัสง่ายฮะ หนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับผม ทีนี้จะเริ่มเก็บมอนที่เจ็บไปนะฮะ อ่ะให้เหลือประมาณนี้พอ ผมเนี่ยทีนี้ทีนี้มันจะดูง่ายนะฮะ เนี่ยพอมันเหลือตัวเดียวเนี่ยเราก็สามารถเช็คเช็คความเช็คเลือดเขาได้ว่าเขาจุกเขาโดนอะไรบ้างครับผมเนี่ยเราก็ยิงไม่เรื่อย นะครับผม นี่มันก็ยิงบีมใส่นะฮะ แล้วก็โป๊ะใส่หัวมันนะครับผมไปเรื่อย เตี้ยมเข้าไปที่หัวมัน ยิงไม่เข้าหรอก อ่ะเดี๋ยวจะล่อเข้ามานี่นะ เอานักหมัดมาต่อยมันดีกว่า monster ผมตายหมดแล้วนะครับตอนนี้ ต้องรอนะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้ ผมชอบจริงๆเลยเวลามันมา ตึงๆกับผม เอาสู้กับพี่น้องไปก่อนไป เอ้า นี่พี่น้องนายออกมาแล้วนี่ อ่ะแอบจับมันดูครับผมนะฮะระหว่างจับมันเดี๋ยวเราจะเรียก monster กากๆมานะฮะ ที่ damage น้อยๆนะฮะเอามาเป็นตัวล่อช่วยทำการโจมตีนะ บางทีแค่เดินผ่านอาจจะจุกแล้วนะครับผม <laughs> ผมว่าคนเล่น Palworld น่ะจะรู้สึกถึงอ่าปัญหานี้ดีนะที่ว่ามันวิ่งจ่อตูดแล้วเนี่ย นะครับผมเป็นปกติจริงๆนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรเลย นะครับผมเดี๋ยวเรียกเจ็ตมาดีกว่า รำคาญมัน <laughs> เอ้ยออกไปเออจะเรียก monster กุ๊กกิ๊กมาหน่อย เราเรียกมาเยอะมากไม่ได้นะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวมันตายนะเพราะว่า เราอุตส่าห์จับได้ตัวหนึ่งแล้วเราก็อ่าหวังว่าจะจับได้สองตัวในครั้งเดียวนะฮะ เอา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  เอาดึงไปเลยครับผมอ่ะทีนี้ ลองเพิ่มกำลังลบสักหน่อยละ เดี๋ยวบอกแล้วได้เลย เอาได้เลยครับผมอ่ะ นี่ก็เป็นการจับ monster ระดับ legend ทั้งคู่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวที่เราได้มานะครับผมนะเดี๋ยวจะเก็บพวกนี้ไปก่อน นะฮะจะเอาสองหนอนนี้เข้ามานะเดี๋ยว buy level ครับผม อ่ะทีนี้เราก็ได้มาละสองตัว ตอนนี้ผมก็มี monster แบบ legendary สี่ตัวนะครับผมนะฮะที่ได้มาก็จะเป็นทางด้านพาราเดียสกับอ่าเนโครมัสนะครับผมนะซึ่งเป็นตัวระดับ legend ทั้งคู่นะครับผมเนี่ยมี legendary มีอ่าอันนี้ก็จะเป็นสาระสำหรับเขาเรียกว่านะ เผ่าพันธุ์เขาครับผม Celestial Emperor นะครับผมก็คือ อ่าตรงนี้ได้มาก็คือโจมตีสาย อ่าน่าจะเป็น damage ของสาย Neutral แรงขึ้นนะครับผมนะไม่เข้าใจว่า increase to neutral attack damage คืออะไรนะครับผมนะฮะ แล้วก็อ่า Necromus เนี่ย อู้อันนี้น่าจะดีนะครับผม นะเอามาใช้นั่นคือผู้เล่นที่ขุด ขุดไม้ได้แรงขึ้นนะผมไอ้ขุดหินได้แรงขึ้นนะฮะ Lord of Underworld ก็คือ damage มืดนะฮะ โอเคครับผมนี่ก็เป็นอ่าวิธีการเล่นแบบอ่าหมาหมู่นะครับผมที่ผมจะสอนอยากสอนให้ทุกคนเล่นนะครับผมผมเชื่อว่าหลายคนนะเล่นโซโล่ นะเพราะว่าอาจจะไม่มีเพื่อนเล่น นะครับผมก็เข้าใจนะฮะเราก็ใช้หลักสูตรมอนกีกี้พวกนี้แหละลมโจมตีนะจริงๆถ้ามีเลือดสักหน่อยนะ ถ้าคัดเลเวลสักหน่อยนะผมว่าเอาสักยี่สิบขึ้นไปนะมาสู้ให้มันพอได้ยืนหน่อยเมื่อกี้เห็นปาเวลมันน้อยๆมันโดนม้าเดินผ่านก็ตายหมดนะครับผม นะฮะเนี่ยใครมามีเรื่องกับเราก็โดนตุ้มตุ้ยลุมต่อยนะครับผมนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนเล่นโซโล่นะในการเอาไปสู้กับบอสนะครับผมก็คือต้องเหลือ Pal Box ไว้อันหนึ่งเอาไว้สำหรับการเอาไปลุมหมาหมูนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ